แชปเป้ชิจาน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ chopper และเฌอปรางจะมาแต่งบ้านต้อนรับวัน christmas เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรมั่ง
นี่ชาเบอร์คือปาน แต่บ้าน มา
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เราจะมาแต่งบ้าน มีของตกแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเริ่มที่อันแรกก่อนเลย มีอะไรบ้างลูก
เคนดี้
อ่ามี candy มี candy ทั้งหมดสามอัน อันใหญ่หนึ่งอัน อันเล็กสองอัน แล้วก็มีอะไรอีก
หวาน
มีกวาง
หวาน
มีกวางสองตัว กวางเงินกองทอง
ขอกวนหน่อย
เดี๋ยวถุงเท้า
ไม่เอา
ถุ ถุงเท้า
ถุงยางนะคะ
สีแดง สีทอง แล้วอะไรอีกครับ
อันเดียวมีอันเดียว
ระฆัง ระฆังมีหนึ่งอัน แล้วมีอะไรอีก อ่า
นี่
กล่องของขวัญเขาเรียกอะไรกล่องของขวัญ
ใช่
ที่ปางถืออะไรคะ หิมะ สัญลักษณ์หิมะ หิมะ
มา
อ่าหิมะ
อ่าหิมะค่ะ
นี่
อันนี้คืออะไรลูก
อันนี้อะไร
ที่ chopper ถือเขาเรียกว่าอะไร
ตันจะทอด
อันนี้เป็นตุ๊กตาหิมะ ใส่หมวกซานตาคลอสครับลูก ยังยังไม่ใช่ซานตาคลอสนะ
อ่าต่อไปนี่อะไรคะ
นี่ถุงเท้า
อ่าที่ที่เฌอปรางถือเป็นถุงเท้า ที่ chopper ถือเป็นอะไรครับ
christmas
ต้นคริสต์มาส อ่า มาเราเคลียร์ที่เสร็จละ เดี๋ยวเรามาแต่งบ้านกัน เดี๋ยวต้องให้แม่เป็นผู้ช่วยคราวเนี้ย เปอร์กับปางทำได้ไหมทำเองได้ไหม
ได้
ทำได้
อ่าเดี๋ยวให้แม่เป็นผู้ช่วย อ่าเดี๋ยวเริ่มต้นที่อะไรก่อนครับ
แคนนี่
candy อ่าไหนชู candy สิ candy ของของชอปเปอร์เฌอปรางไหน
ของป้าเป็นสีเขียวแดงของป้าเป็นสีขาวแดง
อ๋อ โอเคอ้าวติดติดนี้
ที่ไหนอ่ะ
ติดตรงไหนครับ
นี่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  แขวนได้ไหม
อ่าให้พี่เปิดให้พี่ช่วยช่วยสิ อ่า
เอ๊ะ
อ่าต่อไปต่อไปจะเป็นอะไรครับ ถุงเท้าไหนขอขอดูถุงเท้าหน่อย ของเฌอปรางถุงเท้าสีอะไรลูก
แดง
แดง
สีแดงภาษาอังกฤษว่า
เร่
orange ของชอปเปอร์ สีอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลืองทองอ่าสีเหลืองทอง เหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไร
Yellow
แล้วทองอ่ะ ทองโก
โอ้ย
อ่าติดอ่าติดตรงไหนเฌอปรางติดสิ
นี่ นี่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 
ติดให้หน่อย ทวน
อืม นี่ของชอป เออเฌอปรางเสร็จแล้ว อ่าต่อไป
เฮ้ย
เป็นอะไรเอ่ย
นี่ก็ได้นี่
เป็น เป็นเป็นกวางอ่า chopper สีอะไร
กวาง กวาง สีขาว
สีทองของเฌอปรางสีอะไรคะ
ขาวขาว
สีเงินค่ะของกวางสีเงินอ่าไหนลองไปแขวนสิแขวนตรงไหนเอ่ย
ฉันนู่นนู่นนู่น
อ่า
เห็นไหม ได้ นี่มาใส่นี้
อืม อ่าต่อไปเป็น ระฆังใช่ไหมคะระฆังสีอะไรคะลูก
สีแดงค่ะ
สีแดงค่ะสีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไร
เร่
เอาเลือดเอา แขวนค่ะอ่าน้องปางแขวนลูกระฆังไหน อืม
เย่เย่เย่
แต่งเสร็จแล้วคราวนี้ เราไปอันใหญ่กัน มาต่อไปเดี๋ยวเราไป แขวนอันใหญ่กันอันใหญ่เดี๋ยวเริ่มที่ใครก่อน
เชื่อป่ะ
cherprang อ่ะ cherprang หยิบมาเลยเป็นอะไรคะ
ถุงเท้า
ถุงเท้า christmas อ่า cherprang ติดได้เลยตรงไหนเอ่ย
นี่
อ่า ติดถุงเท้า christmas อ่าต่อไปพี่ชอปเปอร์พี่ชอปเปอร์อ่าพี่ชอปเปอร์เลือกอะไรคะ กล่องของขวัญอ่า
ตัวนี้ตัวนี้
ติด
สีมันดิ
ไหน
เด็
ของพี่ชอปเปอร์เป็นกล่องของขวัญสีแดงอ่า
เด็ สีมันเด็สีมันนู่น
ติดได้เลย
ขี้เกียจ
อืม ต่อไปของน้องปางของน้องปางเป็นอะไรเอ่ย
ที่
ต้นคริสต์มาสไหนพ่อขอดูหน่อยสิโชว์ให้ดูหน่อย นี่ต้นคริสต์มาสอ่าดำแปะได้เลย
เดี๋ยว ปีปีปี
เอียงค่ะ ขยับหน่อยค่ะ
ขยับให้ตรงๆหน่อยค่ะ
ขยับตรงตรงตรงหน่อยลูก
อ่า
จ้าโอเค
ต่อไปของพี่ชอปเปอร์เป็นอะไรเอ่ย
นี่ใส่แบบอ๋อ
เอ
เป็นซันตาคลอสอ่า ของพี่ชอปเปอร์เป็นไม่ใช่ซันตาคลอสนะเป็นมนุษย์หิมะใส่หมวกซันตาคลอสนี่อ่ะติดเลย ตรงนี้อ่ะ ติดซะ อืม ต่อไปของน้องปางน้องปางเป็นอะไรคะ
แคนนี่
candy ไหนพ่อขอดูหน่อยค่ะ นี่ของน้องปางเป็น candy อ่าน้องปางติดเลยค่ะ
ที่ไหน
แขวนเลยค่ะ
นี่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 
ค่ะ
เอากลับกลับกลับหลังกลับหลัง
หมุนก็ได้หมุนก็ได้ลูก
หมุนได้ลูก
อ่า
อ่าโอ้น่ารัก
เออไม่
ต่อไปของพี่ชอปเปอร์เป็นอะไร
นี่อันใหญ่ นี่
ของพี่ชอปเปอร์เป็น ไหนของพี่ชอปเปอร์ดูหน่อยสินี่เป็นหิมะสัญลักษณ์หิมะอันใหญ่อ่าต้องใช้บันไดช่วยละหิมะเนี่ย
เอากลับด้าน
อ่านี่
อ่า เอาเลย
เออค่ะ
พี่ชอปเปอร์ขึ้นไปติดหิมะแล้ว อืม เรียบร้อยหิมะติดเรียบร้อยแล้ว
ลูกขอโทษลูกขอโทษลูก
อ่าแล้วตอนนี้เราแต่งบ้านครบหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปแต่งต้นไม้กันต้นคริสต์มาส
เย้
อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเตรียมของแต่งตกแต่งก่อนเลย
ไปเก็บ
มาเดี๋ยวคราวนี้เรามาแต่งต้นคริสต์มาสกัน อ่าเราเตรียมของตกแต่งต้นคริสต์มาสไว้แล้วนี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลย มาเดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวของเล่น
มาดูกันว่ามีของตกแต่งอะไรบ้างไหนพี่ชอปเปอร์ลองบอกซิว่ามีอะไรบ้างเตรียมอะไรมาบ้าง
ของขวัญ
อันแรกคืออะไรไหนชูซิ
ของขวัญขวัญของดาว
กล่องของขวัญ
เดี๋ยวจะลุก
อ๋ออันอันของน้องปางเป็นดาวไหนเดี๋ยวพ่อขอดูดาวหน่อย อ่าเป็นดาว แล้วอีกอันนึงเป็นอะไร
นี่ ระฆัง
ระฆังอ่า ของน้องปางเป็นอะไรคะไหนพ่อขอดูหน่อย นี่เขาเป็นนี่เขาเรียก ลูกสนอ่าลูกสน
พุท สูง
อ่าเป็นต้นสนอันนี้เป็นอะไรครับ เป็น
เป็นลูก
กล่องของขวัญ
เป็นของขวัญแบบลูกบอลลูก
เป็นลูกบอลอ่า
ลูกบอล
เดี๋ยวเราแกะเลยแกะออกมาเลยแกะถุงเลยมา
นี่อันนี้ก่อน
มา เดี๋ยวเรามาเริ่มแขวนกันเลยอ่า เลือก เลือกกันมาคนละหนึ่งอย่างก่อนมา
นี่ไง
อ่าเลือกมาหนึ่งอย่างก่อนมาไปแขวนกันเลย
นี่ไง
อ่าพี่ชอปเปอร์น้องเฌอปรางแขวนตรงไหนอ่าเลือกแขวนได้เลย
นี่ได้แล้ว
อ่า
ตัวอีก สวยไหม
อ่าน้องปางแขวนได้แล้วอ่าน้องปางแขวนต่อ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not A Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree.
On fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
อาจจะเพื่อแขวนติดเลยลูก
นี่ค่ะ เอาเอาเอา
อ่าเริ่มสวยแล้ว ตรงกลางๆยังไม่มีเลยลูก
นี่
อ่าเราแต่งบ้านกับต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วนี่เป็นยังไงบ้างเนี่ย สวยไหมเดี๋ยวเราไปดูบ้านก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างนี่
โอ้ยอย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งไอ้เมื่อกับพ่อมานี่นะ นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าไป สำหรับวันนี้ชอปเปอร์และเฌอปรางค์ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ ให้กับน้องชอปเปอร์และเฌอปรางค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ บ๊ายบาย
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas.